จิตเด็กและวัยรุ่นยอมรับนะคะว่าวันวาเลนไทน์หรือว่าวันแห่งความรัก เป็นวันที่วัยรุ่น ยอมเปิดใจกล้าที่จะมีเพศสัมพันธ์ เพื่อแลกกับเพียงคำว่ารัก จนลืมการป้องกันตัวเอง และพวกเขาก็ไม่รู้ค่ะว่าวันหนึ่งพวกเขาอาจจะต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มเสี่ยงเป็นปัญหาสังคม ไม่ว่าจะเป็นการท้องก่อนวัยอันควร การทำแท้ง หรือแม้กระทั่งการติดเชื้อ เอช ไอ วี ติดตามจากรายงานพิเศษ รักต้องรู้ วันนี้เสนอเป็นตอนแรกกับคุณปวริศวรรณพฤกษ์ค่ะ
เด็กหญิงอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีตั้งท้องเป็นคุณแม่วัยใส เด็กหญิงวัย สิบสาม ปีจำใจเลี้ยงลูกน้อยตามลำพัง ถูกวัยรุ่นชายทิ้งเพราะตั้งท้อง เด็กหญิงรายหนึ่งตัดสินใจทำแท้งเพราะตั้งท้องในวัยเรียนและไม่พร้อมที่จะเป็นแม่ นี่เป็นปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนเพศหญิง ที่พลาดพลั้งยอมเผลอใจ มีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายที่ต่างมั่นใจว่าเป็นการแสดงออกทางความรัก แพทย์สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ระบุว่าฮอร์โมนของเพศชายมีไว้เพื่อเอาตัวรอดและสืบพันธุ์ตามธรรมชาติ ส่วนฮอร์โมนเพศหญิงเป็นฮอร์โมนของความรัก ประกอบกับช่วงวัยรุ่นที่สมองเติบโตในช่วงกลางมากที่สุด ซึ่งเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ เมื่อมีปัจจัยเกี่ยวกับโอกาสมาสนับสนุน เช่นช่วงเทศกาลวันแห่งความรัก จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะทำให้วัยรุ่นส่วนหนึ่งมีเพศสัมพันธ์กันมาก ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันแห่งความรัก
พอมีเรื่องตรงใจพอดีกับเรื่องของความรัก ก็พอดีละค่ะ ผู้ชายก็มีฮอร์โมนพอดี แต่ฮอร์โมนเนี่ยมันคือเรียกว่าถ้ามีโอกาสมีอะไรมากระตุ้นปุ๊บเนี่ย เรื่องของเพศมาแล้ว โดยธรรมชาติเลยนะคะ ไม่ใช่เรียกว่าหื่นหรือบ้ากาม แต่โดยธรรมชาติเด็กเด็กวัยรุ่นผู้ชายลองไปคุยเถอะเขายังคุมได้ไม่ดีเหมือนผู้ใหญ่หรอกนะคะ มาละอ่ะทีนี้ของผู้หญิงก็ออกมาเป็นเรื่องของความความรักความอบอุ่นความโรแมนติกอีก ทีนี้พอมันก็เลยมาเป็นบรรยากาศที่มันอารมณ์ที่ใกล้เคียงกัน ถ้าอยู่ในจังหวะที่มันมันได้อะนะการดูแลตัวเองการควบคุมตัวเองบางทีมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะคะ
ปัญหาคุณแม่วัยสาวหรือตั้งครรภ์ตั้งแต่ยังไม่พร้อมที่เพิ่มมากขึ้นในสังคมไทย มักเกิดจากการไม่รู้จักวิธีป้องกัน หรือรู้แต่ยังอายที่จะซื้อถุงยางอนามัย เพราะติดกรอบของค่านิยมในสังคมที่ไม่เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของเพศสัมพันธ์ สำหรับรักในวัยเรียนจิตแพทย์แนะนำว่าก่อนที่จะรักใครขอให้รักตัวเองมากที่สุด นึกถึงอนาคตข้างหน้า ถ้าหากทำอะไรผิดพลาดไป การที่จะต้องใช้ชีวิตในวังวนแห่งความทุกข์ก็คงไม่คุ้ม
ถ้าในวัยเรียนก็แนะนำง่ายๆเลย